ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม SaveTH ครับ แล้วผมมากับคุณ
ครับ
คุณชื่อ
คิโยเมียว
<laughs> แหมดีจริง
รอบนี้คุณจะ
ๆ รอบนี้ รอบนี้ออบีเลยครับ มาแน่นอน
รอบที่แล้วเพิ่งโดนอาถรรพ์นะ
เอ้ย แต่รอบที่แล้วชนะนะ โดนอาถรรพ์อัดคลิปอะ มา
<laughs>
มาดิ
อุ๊ย
เฮ้ยฮิโยเหมียวฮิวหน่อยครับ เอาฮิโยเหมียว
คิโยเมียว
คุณ ทำนี้ทำไมเนี่ย ทำนี้ทำไม
<laughs> นึกว่าคุณยิงหมดแล้ว
บ้านะ มาเป็นสิบเฮ้ย
ทุกตัวอยู่ตรงประตูหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะแลมโบ้แลมโบ้
发现敌人。
เฮ้ยเพื่อนจะ แลม
อืม
เจอแลมโบ้แล้ว โอ้โหของมันเยอะจังวะน่ะ เฮ้ย
爆能器落在 B 区，还剩一名敌人。
ไอ้นี่ไอ้แลมโบ้นี่ไม่ไม่ไม่เช็คซ้ายเช็คขวาเลยนะไอ้
守方获胜。
ตัวแผ่นดินไหวเนี่ย
เราขอโทษนะทุกคน
记住，武器只是工具，
<laughs> ไม่เป็นไรไอ้หนู
光开枪不行。
คุณเคียวเหมียวคุณยืนข้างบนเลยคุณยืนข้างบนนี้เลยอ้าวนะนะ เดี๋ยวผมเอง
ก็คุณบอกช้านี่
เดี๋ยวผมเอง
你是我的，
เดี๋ยวผมจะเล่นแบบ
瑞娜。
<laughs> อะไร
aggressive ดูดูดูท่านผู้ชมดู
ผมขึ้นไปบนกล่องนี้ไม่ได้อะ
ดูท่านผู้ชม ทีเดียวจบ
真弱。
เลือดคุณเหลือเท่าไหร่
คนที่เคียวเหมียวคุณก็ขึ้นสลิงไปสิจ้าแหม
爆能器落在 B 区。
ดูครับ ทีเดียวจบ
จริงเหรอ
โอ้ย โอ้ย
爆能器落在 B 区，还剩一名
小心这里。
เคียวเหมียวมีหัวใจไหม
敌人，完美团灭。
มีครับ
ไม่ต้องหิวนะคะ
ไม่ต้องเอาแล้วแหละชนะแล้ว
ไม่ต้องหิวนะคะ <laughs> โอ้มาด
万一你的手被烧坏了，
ิ โอ้ย
可别怪我。
เดี๋ยวเจอเซฟมือสไน ฮ่าไอ้เวลาอัดคลิปเขาพูดมากไหมตัวเอง
มาก
เอ้ยแต่คลิปนี้ไม่มีอาถรรพ์อัดคลิปนะ คลิปนี้เล่นโอเคอยู่
ๆโอเคไม่ต้องพูดมาก
แต่คิโยเหมียวคุณแม่เดี๋ยวก็ตายหรอก
挡住他们！
<laughs>
มันอันตรายเข้าใจไหมฮะ
นี่มาอีกแล้วนะ
เอ๊ะวางไหนวะ
มาอีกแล้วนะ
เฮ้ย
还剩一名敌人。
อุ๊ยมานะยิงไปเจ็ดสิบแปดแล้ว
โอเค
อยู่ด้านบน
เฮ้ยเหมือนเห็นหัวเหมือนเห็นหูมันอะ
คุณมีเลือดเยอะสุดนะตอนเนี้ย
เออ
守方获胜。
มาเด้พี่พี่มือสไนด์แล้วพี่เล่นสไนด์ไปเรื่อยๆจนกว่าพี่จะตายมา
เหรอครับ
คือต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่า ตอนที่ผมไม่ได้อัดคลิปอะ คือคืออะไรนะคือเราชนะแปดศูนย์ใช่ไหม
แล้วก็
แล้ว
ยิงไปยี่สิบเอ็ดเนี่ย
ใช่ผมยิงไปยี่สิบกว่าตัวแล้วผมเก็บเอทสองตา แต่ตอนไม่อัดคลิปไง
จริง
นี่ไง
可悲的
มาดิ เฮ้ยแล้วใครตายไปตัวหนึ่ง
ตอนไม่อัดคลิปเก่งมาก
วันเนี้ย
ปืนเขาก็เจ๋งนะ
เออแลกปืนปะล่ะ เฮ้ย
ไม่อุ๊ยอุ๊ยมันว้าวอะมันไม่เห็นเลยอะ
ว้าวเหรอ เห็นเห็นมันอยู่นี่มันอยู่นี่
剩余十秒，
เขาไม่รู้มันเรียกว่า warp ไหม
ว้าวว้าว
เอาไปเร็วจัง
爆能器已部署。
ตายละ
โอ้โห
เอ้ยขอเก็บปืนหน่อยจ้านี่
เยี่ยมมาก
เฮ้ยเสียงลมมันเข้าไมค์หรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดมันเข้าไมค์ก็
守方获胜。
ขออภัยนะครับแลกกันแลกกัน เออได้ละได้ละได้ละ
瑟瑟发抖吧。
ตัวเองก็ใช้ปืนเดิมอยู่ไง
อ่า
เอ้ยเหรอ
ตัวเองให้เขาซื้อให้แล้วใช่ไหม
ซื้อให้อะไรปืนราคาเท่ากันเออ
อ๋อ
อืมดูราคาสิจ้าแหม โอ้ยทำไมเพื่อนมันโซนเยอะจังวะน่ะ
เป็นนู้นกันหมดเลยเหรอ
เออ
还剩一名敌人，
เอ้า อะไรวะ <laughs>
守方获胜。
เพิ่งเดินไป
อ้าวเกมจบเลยไป
ยิงเข้าเฉยเลย แล้วถือออฟดีกว่าถือออฟดีกว่ามา
ตายแบบไม่รู้ตัว
เออรู้ตัวแหละอ้าวไปบีเฉย เฮ้ย เสียงอยู่ในน้ำมันอยู่ตรงมิดนะ
หรือเปล่า
มันน่าจะอยู่ประมาณมิดอะ เฮ้ย เสียงสลิง
โหเพื่อน เพื่อนตายแล้ว
อืม
爆能器落在中区。
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บีเหรอ
บีบี
โอเคโอเค โหแล้วผมถือ sniper ด้วยไงแล้วผมจะคัดยังไงนะ
อยู่ด้านล่าง โอเค
我在上班。
เหลือสองน่าจะ อืม อืม ตรงประตูมั้ง
เฮ้ย
ตอนแรกอะเห็นตรงประตูแต่ว่าตอนเนี้ยไม่รู้
เฮ้ย
还剩一名敌人。
อืมดีมากครับ
ไอ ไอ Gekko อยู่ข้างล่างชัวร์ เฮ้ยอะไรนะ
剩余三十秒。
全力集中。
ไม่อยู่ข้างล่างเหรอ เอออยู่ข้างล่างจริงด้วย
守方获胜。
อยู่ข้างล่าง
อืม
上半场最后一回合。
我有多余资金，
不用的话，
有谁需要吗？
โอ้โหชิลจัดอะ
全浪费。
นี่ขนาดเล่นสเปรย์เอ้ยเล่น sniper ไม่เก่งนะเนี่ยอะไรลิ้นเป็นอะไรเนี่ย
<laughs> ลิ้นพัน
อืมลิ้นพันมั่วไปหมด
แต่ก็เล่นเก่งนะ
แล้วขอบคุณครับ โอ้ตอนนี้จะแปดศูนย์อีกไหมเนี่ยท่านผู้ชม เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
อุ๊ยอย่าพูดดิ
ไม่เกี่ยว
พูดงั้นเดี๋ยวมันไม่แปดศูนย์
แปดศูนย์ บีเหรอ
อุ้ย
โอ้ไม่แปดศูนย์ละอย่างงี้
บีหนึ่งคน
อย่างงี้ไม่แปดศูนย์ละ
ทำไมฮะ
告诉我目标在哪儿？击溃他们！
ไม่น่ายืนโผล่หัวเลยเขา
เอ้ย โอ้โหไว้ใจ โอ้ย
最后一人。
อ้าวชิบหายละ
一环护四，多名敌人。
อ่าไม่แปดศูนย์แล้ว
นี่นี่คัดนี่คัดนี่คัดดู
มาบีหมดเลย
ดูคัด
爆能器已部署，
คันไหมคันไหม นี่แปดศูนย์
看到三个，
คัดครับเอ้ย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 
还剩一名敌人。
โอ้
เอ้ยเอ้ยทำอะไรอ่ะเอ้ยโอ้แปดศูนย์เว้ยเฮ้ยเอามาดิมาเอามา
正常发挥，我习惯了。
เอามามาเอาเอาเอาโอ้ยอะไรวะ
เอา
力挽狂澜。
โอ้
อุ้ยแต่เมื่อกี้เท่มากอะ
อ้าว
上半场我方主将。
อือหือ เกือบละ ลนไง ลนทำไมเนี่ย โอ้ยแบบเตือน จะเอ๋ อ้าวไม่ออกมาหรอ
ให้วันกำแพงไหม
มาเลยเข้าซะเลย
ไม่
วางปิดปิดปิดท้ายแล้ว
屏障生成。
อ๋อได้อยู่ได้อยู่
อุ้ยมีคนเดินอยู่ข้างหน้าเขาช่วย
โอ้ย
爆能器已部署。
ด้วย
ช่วยอยู่
何苦？
แต่ฮิวอะดิอยากอยากเลือกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะเออ มีความมั่นใจละ
ตลอดอะ
<laughs> เฮ้ย
B 区发现敌人，
เอ้ยเอ้า
เสียไปสิบคือไม่ได้เลย
ใช่ใช่ไม่ได้เอ้ยเอาเอาเอา
还剩一名敌人，最后一人。
เฮ้ย
เอ้ยเอาเอา
กำลังเติมกระสุนเลยเปลี่ยนกระสุนอยู่
เอ้ย เอ้ยไอ้เก๊กรอไอ้เก๊กรอดีๆเก๊กรอ โอ
อื้ม
เก๊กรอ
力挽狂澜。
<laughs>
我很清楚你优点的能耐。
เอาจริงนะมาจริงนะ
เกือบ
เดินเลยนะแบบมาเปิดเดินเลยนะแบบลุยอะแบบกองโจรอะ แล้วมันแบบ
ลุยแล้วลุยแล้ว
อ้าว เอ้ยเลน่าเปิดอันติด้วย
部署炮塔。
告诉你。
โอเคโอ้ยนี่ฆ่าเขาได้ปืนพกเลยเหรอ
爆能器落在 A 区。
เอา
มาดิอันติมามา
แล้วมันต้องเป็นเขาที่ตายไหมอ่ะ
อ๋อตายเหรอเฮ้ย ตึ้ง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 
还剩一名敌人。
เขาตายอ่ะ
โอ้ปืนสวยจัง
สไปหล่นด้วย
เออมาดิ
攻方获胜。
อยู่กับเพื่อนอ่า
โอ้ปืนพกก็ชนะได้ไอ้ อีโคเนี่ย
赛点。
อีโคชนะเฉยเลย
ไม่ใช่สิ
อ่ารอรอให้ถือให้ถือ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอามาจะเล่น
นะ
警报器已部署，
เอามาให้ถือเฉย
召回机器人。
เออเอามา
我早就知道我们会赢。
โอเค อู้
อ้าวเป็น เก็บ
ฮ่าฮ่าไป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 
อีกเพื่อนจะเอาปืนเขาไปแล้วถืออะไร
เอาเหรอเอาเพื่อนขโมยเฉยเลยแต่แต่ได้ปืนอะไร
抽取视野，
เฮ้ย
เดิม
放置哨兵。爆能器落在 A 区。
อ้าว
มันเป็นว่า
อ้าว
โอ้
เขารู้ละ
อะไรวะเนี่ย
ว่าเป็นเพราะอะไร
爆能器落在A 区，还剩
โอ้อะไรเนี่ย
<laughs>
一名敌人。
วุ่นวายไปหมด นีออนอยู่ไหนอะ
爆能器已部署。
นีออนไม่ได้อยู่นี่
อาจจะไปบีแล้วก็กำลังมาปะ
อ่าฮะ เฮ้ยนั่นเจอนีออนมั้ยน่ะ ไม่เจอ
ไม่เจอไม่เจอ
เจอเจอเจอโอ
อุ้ยเพื่อนเจ้อ
เย
攻方获胜。
้
ชนะล่าง
โอ้วันนี้ชนะทุกตาเลยเว้ย
ที่สองขีด
เย้ท้องแล้วสองขีด อ้าว
เป็นกี่ขีด
สาม
โอ้ยทำไมตานี้เขาไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ปกติปกติ
อุ้ยอะไรพูดงี้
ปกติก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว
ปกติไม่ใช่แบบนี้ปกติยิงได้ โอ้ยปกติปกติเขาทำ
ฮัลโหล ปกติอะไรนะปกติอะไรนะ
เข้าใจไหม
อะไร
ปกติเขาทำอะไรเยอะแยะมากมาย
อ๋อเหรอ โอเคโอเคนั้นได้เวลา
อือฮึ
บอกบอกลาละ
ได้สองขีดแล้ว
บ๊ายบายนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม ไปละ